สวัสดีครับ วันนี้ จะมาใส่เบ็ดครับ ใส่เพิ่งเสร็จครับ ไม่ได้ใส่ให้ดูมันนานครับ หมายของเราหมายน้ำท่วมครับ ไปลุ้นกันนะครับว่า มันจะมีตัวหรือเปล่า เหยื่อที่เราใช้ก็ รถด่วนครับรถด่วนขบวนสุดท้าย
รถด่วน อย่างเขานั่งอยู่สิ
ครับ โอ้ย ดุกครับ
กระดูกครับ
ดุกโดนอะไรครับ
คือเป็นบัสเป็นเหตุฉะนั้น
บันไดแล้วก็ได้
โดนครับ แต่ว่ามันเป็นแผลครับ
ใส่ถังไปก่อนไปพิจารณา ว่าเป็นตาก็ปล่อยปล่อยรถ ปล่อยก็ปล่อยรถ
เดี๋ยวเราจะปล่อยครับตัวนี้เราไม่เอา มันเป็นแผลครับ
แผลเต็มตัวเลยครับ
กดได้บ่ได้นะมันกินลึกอะ
เหลืองเอิมเสริมครับเหลืองเอิมเสริม เราขอปลดปลาก่อนนะครับ โดนอีกหนึ่งครับโดนอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปลาอะไร
พี่ก็เป็นไปผมด้วย
ดูครับดู
ทางนี้โดนแล้วนะครับ
ปลาดุกครับ
โอ้
ใสงาม
ตัวงามเลยครับตัวสวยๆเลยครับ
ดูดูดู ท้องเบ่งตรงครับ ใสงามๆเลยครับ กินลึกวะ
จักเหรอ
ไม่ลึกหรอ กินตื้นๆ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
ไอ้เยี่ยมมาพด
ปลาดุก ดุกใสงามๆนะครับ มีครีมเนาะ
มีบอกเอ๋จะลืม
แต้มที่สองของเรานะครับ แต้มแรกเราจะปล่อยไปนะครับเพราะว่ามัน เป็นแผลครับ
เหยื่อครับ
นี่ครับเหยื่ออมตะของเรา
เหยื่อแพงด้วยนะครับที่บ้านขายโลละ500แล้วครับทุกวันนี้
เหยื่อหายากครับ ได้โชว์ได้ไหม แต้มที่สองของเรา
ดุกนา
ลุ้นกันต่อนะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว นี่ครับ หลังครับ นี่ครับ
ใส่ปลาเค็ม
สปคิมของเรา
กินเลิกอีกแล้ว
นี่เขาเก็บก่อนนะครับ โดนครับโดนโดน โดนครับโดน
ปลาหมู
ปลาหมอใสงามๆนะครับ
ใสสวยครับ
เดี๋ยว ตาม ต่อครับ โดนครับ โอ้ย ช่อนครับช่อน
สวยงามงาม
โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ
ไปเลย
ดินชนิดนี้นะ
โดนใกล้ๆเลยครับ
โดนใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ
ปลาดุกแน่นอน
ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับดู ยืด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 เลยครับ action คัน ลุ้นกันนะครับ โอ้โห
ชิงดุก ว่าแล้วว่าดินชนิดต้องปลาดุกว่ะ
ปลาดุกครับปลาดุก
ผม
ดูครับ
ไม่มันเอาแง่ไปกินให้นึงแล้วเนี่ย
ดุกนาครับดุกนา แต้มที่3ของเราครับปลาดุก
เอาแง่ไปกินให้นึงแล้ว
โอ้ใส่งามๆครับปลาดุกนา เลี้ยงอุยหุยครับเลี้ยงอุยหุย
อันตรายอันตราย
ขอเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ
ไปกิน ไปห้าน้ำไปกิน
นะครับเรามายามเบ็ดกันนะครับ
อันนี้ปักเลย มันบ่ มีลุ้น
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ โดนครับ
<laughs> กำหัวบ่เห็นหางครับ
ปลาหมอครับปลาหมอ ห่อนี้ไม่เห็นปะ ที่ไปยุ่น ไม่โดนครับ
ง่ายคือเก่าบ่ เนี่ยจืดแล้ว
เพี้ยนเลย โดนลากครับ
ได้บังอยู่หน่อย
เอาโดนครับ
หลังนี้มีแต้มครับผม
อ้าว
อ้าว <laughs> อะไรวะ
อ้าว
อันนี้
โอ้ไล่ไปคือไปรุดไปหันนั่นบักอม
ปลาเค็งบ่
หลุดครับ
อมอยู่สิที่เนาะ
หลุดไป ต่อหน้าต่อตาเลย
ห้ามเลย
อ้าว
เดี๋ยวก็มาคืนไปกินไหม
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเยอะเนี่ย
โอ้อันนี้ยุบยุบครับ ดูครับดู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  ปลา
ปลามองแล้วครับ
หมอปลาหมอ แล้วครับอีกแล้ว
มากถึงน้ำปลาหม้อดวง
บ่ต้องเปลี่ยน
ใช่ตัวนั้นกับปลาหม้อนะน้ำ ปักไว้ที่เดิมครับ เหยื่อ ยังไม่ได้กิน
ลงไปอีกเอ๊ะลงไปอีก
ครับ ลุ้นกันต่อ ยาวเลยครับ
นี่ออก
เอาไปเฉย
ทุกต่อเนาะออกไปเพิ่มไปเพิ่ม ไป
ทันกันนะ
อันนี้ครับมาลุ้นกันนะครับ พันชมนะครับ โอ้
โอ้โห
อุ้ยเอรูด
ไปยัง
คอ
เป็นไงวะ
ไงก็นี่เฮาได้ดู หลุดไปต่อหน้าต่อตาแล้วครับ ดึงดิเนาะ
ไม่ได้สาวเนี้ยก่อนนะ
โห
ก่อนเลย หน้าต่อตาอีกแล้วโอ้
ไม่โดนครับ
นี่เบิดเงี้ยซ้ำ
น้องคือโมกันแฮะ
เอาอยากลงนั่นเนาะ
ดูครับว่าจะโดนหรือเปล่า
เบิ่งดิรู้ดิ
จุ๊บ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  ว้า ไซส์มินิครับ รอดก็ปล่อย ตัวนี้เราจะปล่อยนะครับ ใกล้ๆกันเลยครับ
ปล่อยอะคัน รถ สาวๆกันดิ โอ้นี่พุทธแล้วของกูก็ ไม่อยู่คือเก่า
เงียบครับ เงียบเหมือนเดิมครับ
เอาอันนี้ โมเมนต์กับเข้าย่าง
เงียบเหมือนเดิมครับ
ขอเข้าย่างนะ มาบางครับ นี่เนี่ยปกติดีป่ะ
หลังนี้ครับ น่าจะโดนนะครับ มาลุ้นกันนะครับ เราต้องระวังครับเดี๋ยวมันจะหลุดอีก
ต้องระวังนะครับ
เดี๋ยว โอ้ย ไม่มีครับ
ตอนมืออันซักแท็กมือส่งมือไปห้า ซักได้ดีกว่า
ข้างใดคนบ่เลาะ
ได้เวลายามแล้วก็เก็บ
ได้ปะ
เบ็ดนะครับ ค่ำแล้วครับ
ยันนี่
มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
มันแดงมันเนี่ย ที่เด่นเนาะ ใช่แล้ว มันน้อย
โดนครับ โดนครับ
ก่อนเก็บกลับบ้านครับ
โอ้ย ใสงามเลยครับใช้ด้ามมีด
ใช่แล้ว นะ เบ็ด
นี่ครับ
กำลังตาย มึงบ่ตายเหียดินอยู่ละ
สวยงามอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปนะครับ
อ้าวนี่บ่มีผมก็ว่าคาดว่า ก็เส้นหลัง ปล่อยมันซะ
โดนครับ ปลาช่อนครับ นี่ครับไซส์ ปลาเค็มครับไซส์ปลาเค็ม โอเคครับเดี๋ยว
เนี่ยกินไส้เนี่ย
ลุ้นกันต่อนะครับ ใกล้หมดแล้วครับ
เดี๋ยวเกิดอยู่รูล่างมันไปแล้ว
ไม่โดนครับ
ทำพาขึ้นมาดูนี่
มืดแล้วครับ
โอ้ยปลาดุกปลาอะไรวะ
หลังนี้ก็ไม่โดนครับ
หาลุ้นนะสิ
สรุปผลงานครับ นี่ครับ ปลาดุก3ตัวครับ ปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอครับ ทีนี้ก็ได้พอเจียวอยู่ครับ ปลาดุกไซส์งามๆเลยนะครับ หมายน้ำท่วม โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้า เราจะไปทำคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ